สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะกับคุณป้าสายเปรี้ยวพาเที่ยวพากินค่ะเป็นไงบ้างคะวันนี้เราตอนนี้ประมาณ4กับ 4 ทุ่มครึ่งแล้วนะคะหลังจากเราถ่ายทำคลิปไปสักพักแล้วนะคะมา 4 ทุ่มครึ่งพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินนะคะทุกคนดูข้างหลังนะคะดูข้างหลังพระอาทิตย์ที่นี่จะไม่ตกดินนะคะ6 วิคนี้ค่ะ6 สัปดาห์นี้นะคะพระอาทิตย์เขาจะไม่ตกดินนะคะเขาจะอยู่กับเราแบบนี้นะคะอยู่ที่ว่าฟ้าเปิดฟ้าปิดนะคะเราถึงจะรู้ว่า จะไม่มีแสงนะคะแต่ความสว่างก็ยังมีอยู่นะคะเหมือนกลางวันแต่มืดอะไรอย่างเงี้ยนะถ้ามีเมฆมากนะคะถ้าบรรยากาศไม่ดีแต่แบบนี้บรรยากาศดีค่ะ มีแสงนะคะโอเคนะคะไปชมกันนะคะพระอาทิตย์เที่ยงคืนที่นอร์เวย์นะคะแล้วตอนนี้เราอยู่ทางเหนือของนอร์เวย์นะคะเลยพระอาทิตย์เลยไม่ตกนะคะแต่ถ้าเป็นอยู่ออสโลนะ5 ทุ่ม ช่วงนี้ก็จะประมาณ 4 ทุ่มครึ่งก็จะตกแล้วนะก็จะมืดแล้วนะคะ โอเคนะคะ ไปชมกันค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เจอกับคุณป้าสายเปรี้ยวอีกแล้วนะคะวันนี้คุณป้าสายเปรี้ยวก็อยู่กับทุกท่านนะคะเวลาตอนนี้ประมาณ 4 ทุ่ม 20นะคะที่นอร์เวย์นะคะภาคเหนือของนอร์เวย์นะคะพระอาทิตย์ จะไม่ตกดินนะคะช่วงนี้นะคะพระอาทิตย์จะอยู่แบบนี้นะคะ บรรยากาศแบบนี้พระอาทิตย์ก็จะอยู่แบบนี้นะคะแต่ลมแรงมากค่ะวันนี้ดีที่ว่ามีแดดออกมาให้เห็นนะคะ เราโชคดีมากๆนะคะที่ได้เห็นแดดนะคะที่ได้เห็นแสงตะวันนะคะ เราจะพาไปไล่ดูทางนู้นนะคะมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยนะคะเพราะเมฆนะคะ เมฆค่ะไปดูทางนู้นนะคะทุกคน ว่าจะเป็นยังไง แต่มีวัยรุ่นเขาเล่นน้ำอยู่นะคะ เขาอาบน้ำสระอยู่นะคะ มันมีสระตรงนั้นนะคะ มีสระอยู่ตรงนั้นนิดหน่อยนะคะ สระตรงนั้นนิดหน่อยเราไม่ถ่ายเขานะคะ โอ้ my god ลมแรงมากๆเลยค่ะทุกคน นะคะ มันจะมีสระอยู่แบบนั้นนะคะสระอยู่แบบนั้นค่ะ โอ้ my god ลมแรงค่ะทุกคน โอ้ my god เราจะมาเปลี่ยนฝั่งแล้วนะคะจะมาฝั่งนี้ทีนี้จะมาฝั่งนี้นะคะบังลมนิดหน่อยนะคะเพราะว่าตอนท้ายเรือลมมันแรงเกินนะคะดูแสงพระอาทิตย์ที่ตกบนภูเขานะคะก็ยังมีแสงอยู่นะคะทุกคน เขาบอกไว้ว่ากลางคืนมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะอุ้ยบังเอิญเราโชคดีจังเลยนะคะ เราจะเห็นเรือ ยี่ห้อเดียวกันนะคะ ลูกเดียวกันนะคะ <laughs> จะเห็น hurtigruten นะคะ hurtigruten เราจะเห็น hurtigruten ผ่านกันนะคะ ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยเห็นนะคะ ทุกคน ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยเห็นค่ะ วันนี้เราจะเห็นจะๆเลยนะคะ hurtigruten นะคะ มันก็จะผ่านกันประจำมีประมาณ 7-8 ลำประมาณนั้นนะคะ ในนอร์เวย์นะคะ ในนอร์เวย์ก็จะเห็นก็จะอยู่ประมาณนั้นนะคะ โชคดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนได้เห็นนะคะ โชคดีมากๆเลยนะคะ ที่เราได้เห็นนะคะ hurtigruten นะคะ hurtigruten เราจะได้เจอกันแล้วค่ะ สายเลือดเดียวกันนะคะ พี่น้องกันนะคะ พี่น้องกันจริง จริงๆ อบอุ่นมากเลยค่ะ ดูอบอุ่นมากเลยค่ะ <laughs> เอออบอุ่นมากมากเลย เจอกัน แรงมากเลยค่ะ เห็นไหมคะเขาจะทำที่กั้นลมนะคะ กั้นลม กั้นลมกั้นคลื่นนะคะ กั้นลมกั้นคลื่น เพราะถ้าไม่กั้นเนี่ย มันจะกระแทกเรือกระแทกอะไรเสียหายนะคะเขาก็เลยต้องทำที่กั้นเรือกั้นคลื่นนะคะทุกคน นี่คือวิถีชีวิตชาวนอร์เวย์นะคะ วิถีชีวิตชาวนอร์เวย์ค่ะ พื้นที่เพาะปลูกมีแค่ 3% นะคะ เวลาขอทำบ้านก็เลยต้องเป็นการยุ่งยากหน่อยนะคะ ต้องให้รัฐบาล อนุญาตเท่านั้นนะคะว่าจะทำได้ไม่ได้นะคะ แค่ต่อเติมเฉยๆก็ยังค่อนข้างจะแพงอยู่นะคะ ต่อเติมเฉยๆทำห้องเพิ่มทำอะไร เพิ่มอย่างเงี้ย ก็จะค่อนข้าง ยาก เอาความสวยงามมาฝากทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวมีคลิปสวยๆ เดี๋ยวจะให้ชมใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ พอเข้าห้องมาแดดยิ่งแจ่มนะคะทุกคน ตอนนี้5 ทุ่มนะคะ
Her at det ler rett føre
5 ทุ่มแล้วค่ะ
skåringa får
ดูพระอาทิตย์กลมโตดวงโตอยู่เลยนะคะ โอ้โห นี่หรือพระอาทิตย์ดินแดนพระอาทิตย์เที่ยงคืนนะคะ ดินแดนพระอาทิตย์ ไม่มีตกช่วงหน้าร้อนนะคะ ดูบรรยากาศนะคะ ตอนนี้5 ทุ่มค่ะทุกคน5 ทุ่มแล้ว โอ้โห อะไรจะป่านนั้นเนาะ แล้วก็นั่งชมคลื่นกันไปสิคะ แล้วก็นั่งชมคลื่นชม ทะเลกันไปนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
Og kommer til en avslutning der også,
ดีไหมเอ่ยบรรยากาศ
Natalie Bjørn.
เอาตอนแรกจะลงแล้วนะคะ แต่พอดีว่าเห็นพระอาทิตย์เต็มดวงขึ้นมาอีกนะคะ ก็เลยให้ทุกท่านได้ชมพระอาทิตย์เต็มดวงอีกนะคะ ทุกคน
Det er jo et helt annet tempo i starten av denne ekstraomgangen.
ดูสิคะ
Det stormløpet man fikk.